สวัสดีค่ะ ตอนนี้มนอยู่ที่สวนองุ่นนะคะ ในเขต Valpolicella จังหวัดเวโรนา อิตาลีค่ะ เพราะว่าในโซนนี้นะคะ มีไวน์ที่ขึ้นชื่อเป็นลำดับอันดับต้นๆของอิตาลีเลยนะคะ อย่างเช่นไวน์อมาโรเน่และก็ไวน์เรชอตโต แต่ว่าต้องมีคำว่าคลาสสิกตามหลังนะคะ เพราะว่าในแต่ละ ที่นะคะเขานำชื่อนี้ไปก๊อปปี้แต่ว่าไม่มีคำว่าคลาสสิกตามหลังนี่แสดงว่าไม่ใช่ในโซนนี้นะคะ แล้วก็สวนองุ่นในโซนนี้นะคะ เขาจะปลูกทำไวน์กันหมดเลยนะคะ ไม่ได้ปลูกแบบว่าเพื่อเป็นขายไปขายแบบทานนะคะ แล้วก็ ส่วนมากแล้วจะเป็นไวน์แดง ไวน์ขาวก็มีบ้างปะปายนิดหน่อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นไวน์แดงซะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ เพราะว่าในรอบๆตัวโมนี่นะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง หรือว่าทั้งดอยนู้นนะคะ เป็นสวนองุ่นหมดเลยค่ะ แต่ตอนแรกนะคะ ดอยนี้นะเป็นป่านะ แล้วเขาก็ <laughs> ถางป่านะคะ เพื่อที่มาปลูกองุ่นมาเลย เพราะว่ามันเป็น ผลไม้เศรษฐกิจของที่นี่นะคะ คือไม่ทำไวน์นะ แล้วก็ปีนี้เนาะชาวสวนองุ่นที่นี่นะคะ เขาก็ประสบปัญหา เพราะว่าเกรงว่าในช่วงเดือนกันยายน จะเป็นช่วงที่ว่าเก็บองุ่นนะคะ เขากลัวเกรงว่าจะไม่ได้ขายองุ่น หรือว่าถ้าขายอาจจะได้ราคาน้อยมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้ที่แต่ละโรงงานนะคะ เขาขายองุ่นไม่ได้ขายไวน์ไม่ได้ค่ะ มีสต็อกเต็มโรงงานไวน์เลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วจะส่งออกหรือว่าจะส่งร้านอาหารเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ โรงงานไวน์ที่นี่มีเป็นแบบว่าเป็นร้อยๆเลยนะคะ ในเฉพาะเขตนี้นะมีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ชาวสวนองุ่นเขา อยากให้เกิดปรากฏการณ์อะไรทราบไหมคะ ก็คืออยากให้ฝนตกแล้วก็มีลูกเห็บตกนะคะ เพราะว่าในช่วงที่ถ้าองุ่นออก แล้วมีลูกเห็บตกมาทำลายองุ่นนะคะ องุ่นไม่สามารถที่จะขายได้ ประกันค่ะเขาจะจ่าย เพราะว่าในสวนองุ่นที่นี่นะคะ เขาจะทำประกันภัยธรรมชาติแทบจะทุกสวนเลยนะคะ ประกันภัยเขาก็จะจ่ายนะคะ เพราะว่าเขาคงจะคิดคำนวณไว้แล้วว่าถ้าขายอาจจะไม่ได้กำไรหรือว่าจะต้องควักทุนมาจ่ายนะคะ เพราะว่าทั้งค่าแรงเก็บเกี่ยว ค่าบำรุงรักษานะคะ คือใช้งบประมาณมากๆเลยนะคะ แล้วถ้ามีพายุลูกเห็บตกลงมานะคะ เขาบอกว่าอาจจะได้คืนทุนได้บ้างนะคะ ตอนนี้เขาชาวสวนที่นี่ทั้งหลายแต่ละสวนนะคะ เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ เพราะว่ามนก็รู้จักเจ้าของสวนนะคะ แล้วเขาก็ เขาก็ได้ยินเขาคุยกันเนาะ อันนี้ก็มาขออนุญาตเจ้าของสวนนะคะ เขามาขอถ่ายที่นี่ เพราะว่ารู้จักกันค่ะ เดี๋ยวมนจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเนินนะ รอบ 30 องศานะคะ จะเป็นแต่สวนองุ่น ข้างหลังนู้น ตรงนี้มันจะเป็นเนินเขาเนาะ พอลงไปตรงนู้นนะคะ ก็สวนองุ่นทางนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีคนนะมนก็เลยดึงหน้ากากอนามัยลงมา เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีคนเดินผ่านมาเลยนะคะ วันนี้ก็ไปเดินมานะ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าเลยแบบสดๆเลยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ทนดูมนไปหน่อย <laughs> ก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวสวนองุ่นที่นี่นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ขอให้โรงงานระบายสินค้าออกให้หมด แล้วก็เขาก็จะได้ราคาตามราคานะคะ อ้อแล้วก็ สวนองุ่นแต่ละสวนนะคะ เขาก็จะมีโควต้าประจำโรงงานนะคะ คือส่งกี่ตันกี่ตันเท่านั้นนะคะ เขาก็ไม่ได้สามารถที่จะส่งไปได้เยอะกว่านั้นนะคะ ตามโควต้าของโรงงานเลยนะคะ เขาก็จะมีโควต้าของแต่ละที่เนาะ องุ่นที่นี่นะคะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็หวานมากๆเลยนะคะ หวานแบบหวานเจี๊ยบเลยนะคะ คือไปทำไวน์เรชอตโต้เนี่ย ไวน์เรชอตโต้นี่จะเป็นไวน์หวานนะคะ ซึ่งเขาเอาไว้ทาน เอาไว้ดื่มกับอาหารของหวานนะคะ ก็จะมีรสชาติดีมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟเดริโก
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟดิ
<laughs> bye bye ไปขับรถไถไป Vai guidare.
No, volevo uscire dallo schermo.
<laughs> บอกให้ไปขับรถไถ ไปแล้ว รถไถเป็นรถไถ พังๆนะคะ
Speriamo che non si muova.
ค่ะวันนี้มนก็แค่มารายงานปัญหาของชาวสวนองุ่นที่นี่นะคะ จากสวนองุ่นในเขต Valpolicella เวโรนา Italy นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ เดี๋ยวมนจะพามาเดินเที่ยวสวนองุ่นที่นี่เลยนะคะ ที่นี่บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามนมาเดินบ่อยมากเลยนะคะ ตรงนี้จากบ้านมาไม่ไกลเลยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พูดติดๆขัดๆเนาะ ยังไงเดี๋ยวค่อยปรับปรุงตัวไปเรื่อยๆ ต้นมะกอกกำลังออกดอกนะคะ มะกอกนี้เอาไว้ไปทำน้ำมันมะกอก ก็เดินกันตามสวนองุ่นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันจะปลอดผู้คนดี เราก็เดินไปเรื่อยๆ แต่ว่ายุงเริ่มมาแล้วนะคะ ยุงเยอะมากเลย เขาก็จะปลูกต้นมะกอกแซมตามสวนองุ่นนะคะ